Bullion and Future อยู่กับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณมนคะเราเห็นราคาทองคำมีแนวโน้มของการย่อลงด้วยแบบนี้สัปดาห์นี้ ทิศทางน่าจะเป็นแบบไหนคะ
ค่ะสำหรับในสัปดาห์นี้เองนะคะ เรามองว่าโอกาสในการย่อตัวของราคาทองคำยังมีอยู่นะคะ เพราะว่าคือโดยรวมเนี่ยสัปดาห์นี้ถือเป็นสัปดาห์แรกด้วยที่ประเทศจีนเปิดหลังจากที่หยุดในช่วงเทศกาลประมาณหนึ่งสัปดาห์เต็มๆนะคะ อาจจะต้องรอดูสักนิดนึงแต่โดยรวมแล้วเนี่ยแรงซื้อยังมีไม่มากนักนะคะ แล้วก็หลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วเองราคาทองคำหลุดแนวรับที่สำคัญที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า เหรียญไปนะคะดังนั้นเรามองว่าในสัปดาห์นี้กรอบมีโอกาสที่จะเห็นการย่อตัวลงโดยที่แนวรับอยู่ที่แนว หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ เหรียญ ส่วนแนวต้านนะคะอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ ซึ่งถ้าเป็นเงินบาทบ้านเรานะคะ
ค่ะ
ก็จะอยู่ที่ระดับประมาณ สองหมื่นสองพันสี่ร้อย จนถึง สองหมื่นสามพัน บาทต่อบาททองคำค่ะ
ค่ะสำหรับปัจจัยที่จะทำให้ราคาทองคำสามารถที่จะปรับตัวกระเตื้องขึ้นมาได้ในสัปดาห์นี้ยังมีอะไรบ้างไหมคะ
สัปดาห์นี้อาจจะต้องดูแรงซื้อนะคะในในฝั่งของ physical เอง ส่วนข่าวสัปดาห์นี้ที่ต้องติดตามนะคะ ก็จะมีสองเรื่องในวันพุธด้วยกันนะคะ ก็คือว่าจะมีการรายงานการประชุมของ เอฟ โอ เอ็ม ซี ในในรอบในรอบเดือนมกราคม อาจจะมีการแตะพูดถึงในเรื่องของตัว คิว อี เองด้วยนะคะ ว่าจะมีการต่อนโยบาย คิว อี หรือเปล่า หรือว่าอาจจะยังมีการหยุดนโยบาย คิว อี แต่โดยรวมเราเชื่อว่าน่าจะยังต่ออยู่ เพราะว่าตัวเลขการว่างงานของทางสหรัฐอเมริกาถือว่ายังค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็เรื่องที่สองเนี่ยก็เป็นการประกาศอัตราดอกเบี้ยของกนง.เองนะคะ ซึ่งถ้ามีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยตามที่คาดไว้นั่นส่งผลทำให้ค่าเงินบาทมีการอ่อนค่า ในในทางอ้อมก็อาจจะส่งผลทำให้ราคาทองคำในประเทศมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นบ้าง แต่ว่าโดยรวมเนี่ยค่ะ เราดูแล้วว่าแรงซื้ออาจจะยังไม่มากนะคะนะคะ แล้วก็อย่างล่าสุดเองกองทุนมีการรายงานตัวเลขของทางกองทุนออกมานะคะ ก็คือกองทุนโซรอสเองนะคะ ที่สหรัฐอเมริกาในช่วงไตรมาสที่แล้ว ไตรมาสสี่ปีที่แล้ว มีการขายสุทธิออกมาค่อนข้างมากทีเดียวปรับตัวลดลงเกือบเกือบครึ่งของจำนวนกองทุนที่ถือปริมาณทองคำได้นะคะ แต่ว่าโดยรวมเนี่ยเราเชื่อว่าในระยะสั้นอาจจะมีการเข้าซื้อเพิ่มอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าแนวโน้มในปีนี้เองเรามองว่าต่ำสุดน่าจะไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ เหรียญ ดังนั้นจังหวะการย่อตัวรอบนี้เราแนะนำนักลงทุนว่าสามารถเริ่มทยอยสะสมได้ค่ะ
ค่ะส่วนนักลงทุนที่บอกว่าถือทองคำเอาไว้ตอนที่ หนึ่งพันหกร้อย ปลายๆใกล้ๆจะแตะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นั้น ถือว่าต้องกังวลใจไหมคะช่วงนี้
ค่ะ โดยรวมในช่วงนี้อาจจะยังเห็นการย่อตัวอยู่บ้างนะคะ แต่ว่าโดยรวมในปีนี้เรายังมองกรอบอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ เหรียญจนถึงแนว
ค่ะ
หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เราเชื่อว่าใกล้ๆแนว หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญยังมีโอกาสได้เห็นค่ะ แต่ว่าในรอบระยะสั้นนี้น่าจะเป็นในการย่อตัวลงมาก่อนก่อนที่จะมีการตัวกลับขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณธีพามากนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะอย่างที่บอกไปนะคะว่าแนวโน้มราคาทองคำอาจจะย่อลงมาได้นะคะและแนวรับของวันนี้ยังอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปด ถัดไปก็คือ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐค่ะ
ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าค่ะกลับมาดูนะคะวิธีการป้อง